มีน้ำมีไหมข้าติดมุม ครับเ,เพื่อนๆก็หางหายกันไปนานนะครับกลับมาแล้วกับเกม Battlefield Battle Royale เดี๋ยวเราจะโดดล่มไปดูบรรยากาศภายในเกมเดือดๆกันนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมลุย That position. ว่าย,ยูว่ะว่ายูว่ะก็เหมือนผับจีผับจีแล้วนี่รรนครับ <c oughs> มาแล้วสองตัวใช่ We get Oh, không có hộp Ui, đồ lấy kia, đồ lấy. À. Thẻ nó quá hơi. Con. Đi ra gì nào. You gotta make it. Hold on. Heads up. Mission updates just came in. เอ้ยมันกดครั้งเดียวเหรอมึงอ๋อมันลากอ๋อลากข้างห้องน่าหาทางนี้ครับงงอยู่ ย้ายขวาสองสองระเบิดระเบิดอเอามาเมื่อ <laughs> กี้เอามาอยู่หมอมันได้เกาะ <laughs> ใช่ไหมไม่โยนะครับ I'm โดดแล้วม่โดดละลดอีก5แล้วลดเอามาแล้วลดเอามาแล้วไปเอาลุด ลูกถ่านกูนนเปิดไปแดกป่าไม่รู้ปาไปก่อนฮะ ทำเวทแล้วเบอรหลังมนได้มนได้ขึ้นครับได้มากนี่มันมาผมแล้วมันมาซ้ำผมมันจะขับโชว์ ไม่แม่ไหมครับบนผมล้มครับช่วยด้วยนายผมล้มผมล้มไปแล้วเหรอไอคนดูด้านโอ้ยข้างล่างข้างลงข้างล่างมาอีกข้างลันไดมาแล้วเห็นเงาไหม ชั้นหนึ่งั้นหนึ่งเลยผมเห็นชั้นหนึ่งั้นหนึ่งซ้ายมือเลยฝั่งซ้ายๆนะ <c oughs> น่ะฮุนฮูล <c oughs> เนี่ยมเมื่อกี้มันวิ่งมาแถวน่ะอ้าวตแตกก็แตกเขาเนื้อเขาเนื <c oughs> เ้อ <c oughs> <c oughs> นี่เนี่ยเกาะเกาะมีคนมาอีกนะมีคนมาอีกเี้มยมีคนมาแล้ว Won't be safe there for long. I'm in a... What land? นนะมีคนนะมีคนมีคนรถถังครับรถถังอที่ผมปิงอะ่ะไปแล้วอะ่ะขับไปแล้ว ล้หลงหลมในบ้านในบ้านน,านี่กรดังแงกกาดางกรดังเอนี่ตู้ตู้ไตู้โอ้โอ้โอ้แตกแตกมันวิ่งฉีกไปนู่นละมันวิ่ง We need Get to that RV point. Move. All right. All right. is <coughs> up. Mark on your map. Lots of shooters out there. <coughs> Stay on target. Heads <coughs> <coughs> up. Your grid's about to be compromised <coughs> by NXC. <coughs>

ทำงานแค่อ <laughs> เเ็กแรงเ็กแรงเออ <laughs> เอ้ผมโตผมโตอเออได้กระตุนฟีฟีฟีอเ,เอาล้วงกัอนเลยเนะี่ยฮะโดนเนี่ย

เพราะว่า TPU ผมหยิบินเก้าสอ่ะาอหาจอเก้าสิบใช่เก้าพันเครับตอ0หกสต้องติดไปที่สิประมาณนั้ครับโลนะผมปรับโลได้ไหห้หลังมาหลังมาเก็บโลดอยู่เก็บโลดอยู่เห็นปะโหลดโหลดโหลด ก่อแตกอ่ะอีกครับในบ้านในบ้านในบ้านอี่ก่อแตกก่อแตกก่อแตกเข้าเนื้อเข้าเนื้อรวยฮะเฮ้ยทำเลยๆโอปะครับ ต่อจ้างหดจ้าพี่โยตตกลนละ Tại đôi nha nát bí ngọt lạp, bắm mùa tay lắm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  rồi. lắm tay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  lắm ยิงตีหุ่นอ่ะ้นเรื yeah, ่อยๆไอ้กี๊ก็ตกแล้ว ฉีกซ้ายฮะผมฉีกซ้ายไปนะอ๋อผมโห็นแล้วเห็นแล้วเห็นอะไแล้วนี่ตรงนี้นีก่อนเนื้อเข้าเนื้อขเ,อข,เอข้าเนื้อมีคนนะมีคนนะมีคนนะมีคนอีกหลังหลังยิงมาหลังยิงมาหลังรถถังหลังรถถังถัง นี่นี่นานาพ่โดนาพ่โดนาพ่โดตายตายัน่ะแสดงว่าแลกมาไม่ทันนะไม่ทันไม่ทันไม่ทันตาย โอ้โหเฮ้ยกูโดน r p รไปสว่านเลย g ครั์พีจีครับอาร์พีจี t a y w i t ั me Yeah, side, side Reference waypoint. Right. Move there now. Let's move. Oh, Reference waypoint. Move there now. Target marked. Fire for effect. Copy your last. ผมผมลงอนนั่นไปอะตรงเนี้ยตรงนี้นมีคน isr is showing only a handful of squads left with one deploying armor i got you drops rolling in beep beep we look like a we're getting we're getting we're getting รถถังครับรถถังรถถังอยู่หน้าเราเลยเนะี่ยเดิดไม่ได้ รถถังอะดิมันยิงยัดมาเลยอะว้ามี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 ข้างบนข้างบนขของปั๊มมาของปั๊มอย่าเพิ่งนะปั๊มกัน ปืนแม่งทำอะไรไม่ได้เลยอะ่ะปืนระเบิดทวงวงวงอยู่กับพี่โดอ่ะวงอยู่กับพี่โดอโอ้โหทวงนี่วงบ้านนี้วง Ah, well, Time to get in close on that enemy pick. Use thermite on it to get the crew to bail. Not many squads left. Looks like one of them has armor, so I'll get AD out to you as soon as possible. Get your heads down. Incoming fire support. Down to two squads. Make sure you come out on top. ตามบ้านรับเราไฟไฟมาไฟมาเกยวาาจังหวะครับเกิดจังหวะระเบิรดระเบิดผมระเบิดผมเจียบร้อย <laughs> ปาระเบิดใปโดนมัน okay. Yeah. I'll have you out of there in no time